สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ จะถ่ายให้ดูว่าตอนที่ทำผมเสร็จแล้วว่า ผมที่ทำเสร็จออกแล้วมันเสร็จออกมาแล้วเป็นยังไงสวยไหมแต่ยังไม่ได้รีดนะเป่าเฉยๆเดี๋ยวจะมาให้ดูผลงานก่อนค่ะ นี่จ้าผมที่เฮ็ดออกมาแล้ว อันนี้คือเรายืดแล้วนะ มื้อนี้เจ๊ตังไม่ได้ใส่ขากล้องจ้ะ จะทำให้ถ่ายให้ดู นี่คือผมแบบไม่หนามากค่ะ แต่ว่า เราถ่ายให้เพื่อนๆดูวันนี้ ไม่ได้ถ่ายขั้นตอนในการยืดผม แต่ว่าขั้นตอนในการยืดผมเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูในคลิปเก่าก็ได้นะคะ วันนี้ไม่มีเวลาถ่ายคลิปให้ดูค่ะ อันนี้คือเป็นธรรมชาติเรายังไม่ได้รีด เดี๋ยวเราก็จะรีดผมให้ผมแบบ เด้งกว่านี้นะคะ ตอนนี้คือหลังจากยืดเสร็จแล้วนะ เราก็เป่าให้แห้งแล้วก็ให้ลูกค้าดูก่อน อันนี้เจ๊ตังก็ถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกตอนสุดท้ายตอนเสร็จเนาะ ของพยาน
อันนี้ก็เป็นผมหลังจากที่เรายืดเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราเป่าให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ คือเราจะเป่าให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะมารีดผมขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นสภาพผมจริงนะคะ หลังจากที่เรายืดผมแล้วก็ล้างออกแล้วก็เป่าให้แห้งนะคะ ผมก็จะออกแนวธรรมชาตินะคะ ก็จะมีวอลลุ่มนะคะ ถ้าเรามารีดมันก็จะเพิ่มความเรียบแล้วก็ความเงานะคะ แล้วผมก็จะเรียบลงในอีกระดับหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้ผมสวยพลิ้วมากขึ้นนะคะ
นี่เราก็จะรีดขั้นตอนสุดท้ายนะคะให้ดูนะคะ
เดี๋ยวยังไงเจ๊ตังจะเล่าขั้นตอนให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ
นี่ขั้นตอนสุดท้ายในการยืดผม
เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มีเวลาที่จะถ่ายคลิปนะคะวันนี้ลูกค้าเยอะนะคะ
หลังจากที่ ล้างผมให้สะอาดโดยที่ไม่ต้องใส่
ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆไปติดตามดูในคลิปเก่าก็มีนะคะ
ยานวดผมนะคะครีมนวดผมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ มารีดผมนิดหน่อยค่ะ ให้ลงพอนิดนึงนะคะ ประมาณสัก 80% เนาะ เสร็จแล้วเราก็ลงน้ำยานะคะ ลงน้ำยายืด ให้ห่างจากโคนประมาณ1 เซนนะคะ เราก่อนที่เราจะลงน้ำยานะคะ เราต้องดูก่อนนะว่า ผมเป็นเส้นผมแบบไหนผ่านเคมีหรือยังไม่ผ่านเคมีนะคะ แล้วก็ต้องดูก่อนว่าผมเส้นเล็กเส้นใหญ่ เพราะว่าเราทำผมเราจะต้องวิเคราะห์เส้นผมก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะทำผม วิเคราะห์เส้นผมก่อนว่าเส้นผมมันเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่อยากโศกมากอยากโศกน้อย ช่างจะต้องเป็นผู้วิเคราะห์เส้นผมก่อน แล้วก็เสียมากเสียน้อย เสียหมดตลอดแนวของเส้นผมหรือว่าเสียเป็นบางช่วงนะคะ เพราะขั้นตอนในการยืดแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เจ๊ตังจะถ่ายให้ดูตอนเสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลาอัดคลิปให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากที่เราลงน้ำยายืดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูผมก่อนนะคะว่า ถ้าผมแข็งแรงเราจะทิ้งไว้ประมาณ 35 หรือ 40 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะมาดึงผมว่าผมมันยืดตัวหรือยังคลายตัวหรือยังนะคะ แต่วันนี้เราทำเส้นผมค่อนข้างแบบเป็นเส้นผมธรรมดานะคะ ถ้าเป็นเส้นผมธรรมดาแล้วก็ ต้องเลือกน้ำยาสูตรแข็งแรงค่ะ สูตรแข็งแรงและธรรมดาสามารถใช้ได้นะคะ แต่ก็ช่างก็จะต้องดูนะคะ ถ้าผมแข็งแรงแต่ว่าเส้นไม่ใหญ่มากจะต้อง มาดู30 นาทีจะต้องมาดูผมก่อนนะคะ จะต้องมาเช็คดูผมแล้วก็ยืดดูผมก่อนว่าผมมันคลายตัวออกมาเป็นแบบหนังสติ๊กหรือยังนะคะ เราต้องดึงเส้นผมทีละเส้นนะคะ หลังจากที่ผมยืดตัวเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราเช็คแล้ว 30 นาทียังไม่ยืดตัวเราก็ทิ้งไปอีก 5 นาที ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าผมจะยืดตัวออกมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำผม ถ้าผมยืดออกมาแล้ว เราก็นำผมไปล้างให้สะอาด ล้างน้ำเปล่าให้สะอาด อย่าขยี้ผมแรงนะคะ ถ้าขยี้ผมแรงเกินไป เพราะว่าอยู่ในช่วงเคมีจะทำให้ผมเสียได้นะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการล้างผมทุกครั้ง ช่างจะต้องไม่ขยี้ผมแรงนะคะ จนกว่าจะ เสร็จทุกขั้นตอนนะคะ เพราะมันอยู่ในช่วงเคมีอยู่นะคะ หลังจากที่เราล้างน้ำยายืดออกให้สะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการยืดนะคะ ล้างผมแล้วก็ มาเป่าผมให้แห้งนะคะ แล้วก็ไดร์รีดนะคะ ไดร์รีดให้แห้ง แล้วก็เวลารีดเราจะต้องรีดให้ผมเงานะคะ ให้ผมเด้งดึง ก่อนที่จะรีดนะคะ เราจะต้องแบ่งผมเป็นส่วนหน้าส่วนหลังก่อน จะต้องแบ่งผมให้เป็นส่วนหน้าส่วนหลังก่อน สวัสดีค่ะคุณยาย เชิญนั่งก่อนค่ะ ลูกค้ามาพอดีค่ะ หลังจากที่เรารีดผมเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่จะรีดผมนะคะ ช่างจะต้องแบ่งผมนะคะ แต่ละช่อความกว้างจะต้องประมาณ 1 เซนนะคะ ความกว้างก็ประมาณ 1 เซนแล้วก็รีดไปเรื่อยๆนะคะ ทุกชั้นทุกขั้นตอนจนกว่าจะเสร็จทั้งหัวนะคะ ทิ้งผมไว้ให้เย็นก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำยาโกลก ใส่น้ำยาโกรกจะทิ้งไว้ประมาณอย่างต่ำ15 นาทีนะคะ แต่ถ้าเป็นลอรีออลจะใช้เวลาแค่ 8 นาที 10 นาทีนะคะ เราก็จะทำการหวีผมให้ตรงนิดนึง เสร็จแล้วก็นำไปล้าง แต่ถ้าเป็นน้ำยาธรรมดานะคะ ทั่วไป ก็ประมาณ15หรือ30ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำผมไปล้างให้สะอาดนะคะ อย่าขยี้ผมแรงนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ใช้ทรีทเมนต์นะคะ นวดเส้นผมนะคะ ใช้ทรีทเมนต์นวดเส้นผม แล้วก็ล้างผมออกให้สะอาด แล้วก็มาจัดการเป่าก่อนนะคะ นี่คือหลังจากที่เรายืดมาแล้วก็คือเราเป่านะคะ เวลาเราเป่ามาเนี่ยผมที่เรายืดออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ค่ะ คือจะไม่ตรงเกินไปแล้วก็จะไม่แบบเรียบเกินไป มันจะ มองแล้วมันจะไม่เป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้เราจะทำออกมาแบบ แนวออกธรรมชาติค่ะ ไม่รีบติดหนังหัวนะคะ พอเป่าให้ลูกค้าดูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการรีดนะคะ ก็เป็นการเสร็จทุกขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูตอนเสร็จกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะรีดให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาดูอีกทีนึง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ผมที่เราทำนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้เพื่อนๆดูกันเนาะ นี่ ค่ะผมนะคะที่ให้ลูกค้าทำให้ลูกค้า หลังจากยืดเสร็จแล้วค่ะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ ยังไงสวยไหมโอเคบอก ก่อนโอเคเรียบร้อยนะคะ น้องจิมมี่ขอบคุณมากค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมาทำผมให้คุณยายต่อนะคะ คุณยายซอยเหรอคะ เชิญเลยค่ะ
ให้ดูบรรยากาศในร้านนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ช่องเจ๊ตังคนภูไทนะคะ ช่องเจ๊ตังก็เป็นช่องที่แบบว่าเป็นช่างทำผมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เจ๊ตังด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เจ๊ตังนะคะ และท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ